เลือกดาบทั้งคู่ครับ
เลยฮะ
โอ้หมัดหนึ่งสองสามครับโดนหมัดขวา ยืนซึมแล้วครับเพชรดำครับเอากัดฟันบวกคืนต่างคนต่างแลกหมัดครับ
ความหวังหมู่บ้านเว้ย เฮ้ยอย่าไปบวกดิ
ต่างคนต่างแลกหมัด
โอ้ยอย่าไปบวกกันดิเออ
แทงเข่าซ้าย
โคตรมันเลย
เตะขวาครับ
อ่าเอาอีกดิ
แอนแล้วแอนอีกศอกซ้ายแล้วก็เรียบร้อยครับ
เอาอีกดิเอาอีกดิ
เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห สุดๆจริง ๆ ครับมวยคู่นี้ครับ
เอ้ยความหวังหมู่บ้าน
ต่อสมานต่อสมานต่อสมาน
เป็นไงบ้างพี่หมานพี่หมานปลดล็อกแล้วเป็นไงบ้าง
ต่อสมาน
ความหวังของหมู่บ้านครับ
มาแล้ว
อ่ะ
ปลดล็อกแล้วนะปลดล็อกแล้วนะ
ความหวังหมู่บ้านครับ
เออ
อ่าสามสิงห์น็อกแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เออ
ศอกเนี่ย
เออ
เออ
เฮ้ยเบิกเลิกสวยเฮ้
เออ
ยนี่แหละวับก็ให้
เออ
วับก็ให้
ต่อ
เอากลางหน้าผากเลยแตก
อ๋อตอกรู้เตะขา
ศอก
เออ
มันรวบแล้วไง
เฮ้ย เป็นไงมั่ง สอสมานสอสมานปลดล็อกแล้วเป็นไงมั่ง
Very good มาแล้วมาแล้วครับผม
มาแล้วนะ เออ มาแล้ว พรุ่งนี้ลาบนี่เป็นไง เปิดกินฟรีป่ะ
กินฟรีกินฟรี
เอ้ยกินฟรีกินฟรีกินฟรี
กินฟรีครับ
กินฟรีครับ กินฟรี
กินฟรี
สามสิงห์แจ้งเกิด้
โอ แน่นอนจริงแน่นอนจริง
สอสมานกาเม้งคนแรกครับ เป็นไงบ้างครับคุณพี่ครับ
ก็เป็นความหวังของหมู่บ้านครับ เหมือนหมู่บ้านเรา ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนลุงพลน่ะนะ
ลุงพล
เจอเจอคดี
ลุงพล
เจอมรสุม
อ่าเจอมรสุมชีวิต
แล้วแล้วดังแล้วนะ เจอมรสุมปุ๊บดังเลยเห็นไหม
อ่าพอเจอมรสุมแล้วก็นั่นแหละครับรายต่อไปก็น่าจะดีขึ้นครับนะ
ดังเลย
ครับ
อย่างเพชรสมานก็คาดโทษไว้แล้ว
น่าน่า
นะ
น่าจะเตะบุญหลงนะ
อ่าผมผมผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามันทำไม่ได้นะ ฝากบอกบุญหลงด้วยครับ ใส่มันให้หนักๆหน่อยนะ
แขนหักแขนหัก
อ่า ใช่ครับแต่ให้แขนหักเหมือน เหมือนไฟที่ผ่านมาก็ได้นะ
เตะตักสีอะนะ
อ่าเดี๋ยวถ้ามันแขนหักจริงๆมันต่อยไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้เพชรสมานมันมาเป็นยามที่นี่ขาดยามอยู่นะ
เออ มีอาชีพสำรองแล้วไม่ต้องกลัว
มีอาชีพสำรองไม่ต้องกลัวนะ รับรับรองรับรองว่ามีอาชีพนะฝากฝากด้วยครับ
อ่าแจ้งเกิดแล้วนะ
นะ ก็น่าจะแจ้งนะ
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อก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 
อย่า แจ้งเกิดไอ้สามสิงห์ด้วย
เออ
เออแจ้งเกิดไอ้สามสิงห์ด้วยนะ
เอาแล้วครับ
โอ้ขึ้นมาเป็นรองบอล
สง สงสัยว่าไอ้สามสิงห์นั้นมันจะดูไลฟ์สดผมตอนบ่าย
ดูดิ
อ่า
เล่นมาตลอด เล่นมาตลอดวันนี้ไม่ได้เล่น
อ่า อ่า
อ่า
วันวันวันที่เล่นไม่ได้
แล้ววันนี้ก็ไม่ไม่คิดจะทักมาด้วยนะ
เฮ้ยผมโอนให้เสยเต้อยู่ ติดไปนวมอยู่
เอาเหรออ๋อ
สามสามบาท
อ๋อ
สามบาท
อาชีพมือหนึ่ง
โอ้
อ่าอาชีพมือหนึ่ง
อ้าวแจ้งเกิดแล้วเนี่ย
อ่า
กินลาบฟรีเปล่า
อ่า
คือคือบอกไอ้สามเลย
ลาเฟ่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 
เดือนนี้หลังเดือนบอกไอ้สามไอ้นกนะกินลาบฟรี
อ่า
ลาฟรี
เดือนกันยานะเพราะมันเหลืออีกสองวัน
อ่า อ่า
อาชีพลาฟรีทั้งเดือน
กินลาบฟรี
ลาเฟ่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 
เดือนนี้ครับ
ขอคลิปหน่อยนะพี่
เออเดี๋ยวพี่ส่งให้
อ่า
แจ้งเกิดแล้ว